อ่ะสวัสดีกันตอนแรกๆครับพี่น้อง <coughs> ให้รถแมคโครน้อยเพิ่นมาขยายบ่อแหนแดงให้อีกนะครับ อ่ะนะครับให้ขยายบ่อแหนแดงให้อีกเนาะ นะครับ ขยายเพิ่มอีกสามบ่อนะครับพี่น้อง นะครับเพื่อจะเลี้ยงแหนแดงนะครับ โดยมีคันคู่ ไว้สำหรับปลูก ผักปลูกหมักพริกน้ำ นะครับหมักพริกหมักเขือโอเคเลยดินี่ ครับ เป็นบ่อเลี้ยงแหนแดงนะครับ เพิ่มจากพุ่นอีกเนาะนะครับ พาไปเบิ่งแหนแดงห้อนตัวที่ว่าน อันปลูกไว้แต่ก่อนน่ะ ขยายเต็มบ่อแล้วบ่ อ่ะแดงๆอยู่ใกล้กันพี่น้องอันนี้แดงสุริยา นะครับ ส่วนนี้ก็บ่อแหนแดงนะพี่น้องนะ นะครับอ้าวกำลังเออเกิดสิเต็มบ่อแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะใกล้จะเต็มบ่อแล้วสำหรับแหนแดงนะครับพี่น้อง นะครับผ่านไปสี่ซ่าหามือนะครับ บัดนี้ก็สิเป็นบ่อนี่นะครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่อทั้งพุ่นก็อาจจะเป็นอีกเนาะนะเบิ่งซะก่อน นะครับ เพื่อให้เพียงพอต่อการนำไปใช้นะครับ <coughs> แหม ปูผ้าพลาสติกเข้าไปแล้วก็ ปล่อยน้ำเข้านะครับ แล้วก็เอาแหนแดงมาลงเลี้ยง ผุ่นบ่อนี่กำลังแผ่ส่วนบ่อนี่เกือบเต็มแล้วเนาะ เดี๋ยวคงจะขยายไปเรื่อยๆนะครับสำหรับแหนแดง โดยเฉพาะล็อกนี่นะครับ ความลึกของบ่อนะครับ ประมาณ ประมาณ ห้าสิบเซนนะครับ สามสิบเซนห้าสิบเซนเนี่ยนะครับ แล้วก็ก็จะปูด้วยพลาสติก นะครับเพื่อกันน้ำซึม นะครับจะขึ้นกันกับบ่อนี้เลยเนาะ บ่อเพาะแหนแดง นะครับนอกจากเพาะแหนแดงแล้วคันน้ำมันอยู่ดีนะครับ เดี๋ยวจะหา หอย หอยบ้างปูบ้างนะครับ มาใส่น้ำนะครับพี่น้องโดยใช้ ตาข่ายกั้นดีๆเนาะนะครับ อาจจะมีหมากหอยมีปูนะครับ เอาไว้ถ้ากินเพราะว่าแถบนี้มันจะหายากแล้วโดยเฉพาะหอยขมหอยจูบนะครับพี่น้อง นะครับ หอยขมหมากหอยจูบบ้านเฮาเนี่ย นะครับปล่อยดีๆนะครับที่จริงน้ำบ่หลายดอกน้ำซ้ำนี่ก็ได้แล้วนะครับ สำหรับเลี้ยงหอยขมนะครับเขาก็จะได้อยู่ดินอยู่อ่าก้นบ่อน้ำนะครับ เดี๋ยวคอยดูไปค่อยๆดูไปค่อยๆทำไป ค่อยๆศึกษาไปนะครับพี่น้อง ข้างขอบบ่อนี่ก็สามารถหา พืชผักสวนครัวมาปลูกเสริมรายได้อีกด้วยนี่ ผักอีตูผักสาระแหน่ผักอย่างนี้ นะครับโดยอาศัยน้ำจากบ่อเขานี่เนาะนะครับ บางทีถึงข้าวจากเปลี่ยนน้ำหรือน้ำมันดำมัน เอาสามารถเอาขึ้นมาหดผัก ตัดส่งตลาดเช้าได้วะเถอะ บ่อเลี้ยงแหนแดงขยายเพิ่มนะครับพี่น้อง อ้าวเบิ่งบ่อแหนแดงแล้วก็มาเบิ่งวิวบ่อตกปลาเฮาบัดเตรียมความพร้อมนะพี่น้องเนาะนะครับ เฮ็ดซ่านบ่อมาเรียบร้อยแล้วเพื่อ รองรับนักตกปลานะครับโดยการ เอาปลาบึกใหญ่มาลงนะครับพี่น้องตัวละสี่โลห้าโลมาละ ประมาณสามสิบตัวนะครับเพื่อให้ได้ลุ้นกัน นะครับมาถือตัวนึงสิก็ได้ลุ้นเย่เย่เย่เนาะ <laughs> อ่ะเลยจากบ่อแหนแดงเลยจาก บ่อปลามากกับมาเบิ่งปุ๋ยอ่ะยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่พี่น้องนะครับยังบ่ทันมีเวลา ยังกองอยู่นะครับยังกอง พะเนินเทินถึกอยู่นะครับ อ่ะนั่นก็เริ่มมีแล้วนะสำหรับขี้งัวเนาะ เป็นหยังเห็นกล้องแล้วสิเบิดเทเลยแล้วบ่สู้ อ่ะเริ่มมาเบิ่งคอกงัวที่ปรับปรุงใหม่บัด นะครับขยายขยับขยายเพิ่มเป็นคอกวัวตัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มันตัวใหม่ละคอกวัวอันใหม่นะครับ นี่นี่นี่ตัวเก่า จะได้ย้ายมาอยู่ในบัดเฮ็ดมาตรฐานขึ้นพี่น้อง ตามลักษณะฟาร์มมาตรฐานเลย จี เอ็ม พี ไปเลยบัด <laughs> นะครับมีล่างน้ำล่างอาหารให้เรียบร้อยเนาะ คอกวัว เนี่ยเอาขี้พี่น้อง ตัวบ่ค่อยเป็นราคาไปได้หรอกแต่ว่าเอาขี้มันไม่เฮ็ดปุ๋ย อ้าวฮ่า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  ดอกไม้ไอ้บุญโช โอ้โหจะมาเรียกกันไหม นักกระเดียม เอาบักเล่นโบ ผมว่าออกมาอยู่ข้างนอกปะเนี่ยไปทำไมเขาคอกน้ำมูเขา ขี้ดื้อพี่น้องขี้ดื้อบัง ขี้ดื้อเพราะว่าอยากส้นเขาเนี่ยอยากส้นเขาอัดเลยนี่ พ่อพันธุ์ประจำฟาร์ม มีหน้าที่เมียนอย่างเดียว แบมโบส เป็นฟาร์มงัวเฮ็ดใหม่เนาะ ฉบับปรับปรุงใหม่นะครับ เอาแบบมาตรฐานเลยป่ะเนี่ย เป็นฟาร์มมาตรฐานเลย หาน้องงัวมาไว้ใส่ป่ะเนี่ย เอาบักนี้มาเลี่ยมยังนี่อันนี้เป็น ซาเล้งสำหรับขนฟางมาใส่ ห่วยสุเป็นยังโอ้บักหุ่มกักซักกักซักจะออกกล้อง อันเท่าๆก็จะออกกล้องน้ำเขาป่ะนี่ บักเล่นโบไปแม่คอกมึงอยู่ใส่ แมงอยู่ใส่บ่ห่วงแม่เลยเพิ่นนี่ไป บินเดียวออดลอดออดลอด นี่ไปโตนสาเด้ เป็นคอกวัวใหม่เนาะ เป็นกิจจลักษณะเฮ็ดให้เป็น มาตรฐานไปเลยบัด โอ้ เนี่ยมาเอากาบกล้วยที่สี อ่ะ นะครับเบานิดหน่อยว่าสี กาบกล้วย มันกาบกล้วยหยวกกล้วยต้นกล้วยให้งัวบาดนี่ ใส่เครื่องปั่นเอาไปจังได๋บาดนี่
ครับ
โอ้ พูดเอารถนั่นลากไปเลย ตักให้กินเลยบาดนี้อาหารแรงนะครับ
อาหารเสริมครับ
อาหารเสริม
ดีกว่ากินฟางอย่างเดียว
เสริมจาก ไข่
ช่วงนี้หายาก
หายากกินต้นกล้วยนี่ละดีแล้ว มีเครื่องสำหรับสีต้นกล้วยพร้อม ตกมาปีนี้หลายกิจกรรมฟาร์มเฮา ส่วนทั้งนี้ ก็คงจะเป็น หม่องเก็บ ปุ๋ยนะครับหลังจากเป็นเรียบร้อยแล้วเราก็จะ เอามาเก็บไว้นี่ ส่วนเดินข้างหน้านะก็น่าจะเป็นเดินตาก แล้วจะได้เทพื้นเทอย่างอยู่ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องแดดฮ้อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ